โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aummer Gaming นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำการตั้งค่าแบบต่างประเทศนะครับ ที่ช่วยยิงหัวนะ ซึ่งมันจะเป็นการตั้งค่ามี DPI แล้วก็มีการตั้งค่าลับอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูเนี่ยผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Aummer Gaming ด้วยนะครับผม โอเค ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ก็ขอให้คนดูผมหรือ FC ทุกคนนะครับ มีความสุขเด้อ โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้พรกันแล้วนะ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะ ก็ผมก็จะ cast ทั้งเกม RoV แล้วก็ Free Fire นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นแนวสอนซะส่วนใหญ่เนาะ โอเค intro มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าลับนะครับผมก็ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือ Android นะครับทุกเครื่องเลย เดี๋ยวมาพูดถึง DPI ก่อนสำหรับใครที่ยังปรับไม่เป็นนะครับ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ เวอร์ชันนะครับผมแล้วก็หมายเลขบิลนะครับ กดลงไป7ทีนะครับ กดย้ำๆเลย แล้วก็เข้ามาที่หน้าต่างการเพิ่มเติมนะครับผมการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็จะเห็นคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีความกว้างต่ำที่สุดนะครับผมก็ตอนแรกมันจะอยู่ที่360ก็ให้ปรับเป็น550หรือ DPI ที่เราถนัดครับ หรือว่าไม่ปรับก็ได้นะ เพราะว่าไอการตั้งค่าลับเนี่ยมันก็จะช่วยยิงหัวเราเหมือนกันนะครับผมเนี่ย พิมพ์ไปว่า ความเร็ว ของตัวชี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปเลย ตอนแรกมันจะปรับอยู่ที่ครึ่งนึงนะครับผมให้เราเนี่ยเลื่อนมาสุดเลยนะ ซึ่งผมไปดูจากต่างประเทศมานะครับผมเขาก็แบบเลื่อนสู่ทุกคนเลยนะ ประมาณนั้นครับ เหมือนมันแบบว่าเวลาเราลากยิงหัวเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ชิน DPI แบบไวๆนะอยากปรับช้าๆอยู่ แต่อยากให้มันลากเข้าหัวง่ายก็ให้มาปรับตัวนี้แทนได้นะครับผมเป็นการตั้งค่าลับเลย มันจะวางเป้าโคตรนิ่งเลยครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอา ไฮไลท์ตอนที่ผมเล่นปรับ DPI แล้วก็บวกเจ้าตัวนี้เข้าไปด้วยมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ถ้าได้สาระยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็จะพยายามตอบให้ครบทุกเมนต์เลยนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Aummer Gaming ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย